โรคจิตเภทมีอาการอย่างไร โรคจิตเภทแบ่งอาการออกได้ 2 กลุ่ม กลุ่มแรกผิดปกติมากกว่าคนทั่วไป เช่น หลงผิดคิดว่าคนอื่นจะทำร้าย ถูกวางยาพิษ หรือส่งกระแสจิตได้ คิดแบบมีเหตุผลต่อเนื่องไม่ได้ พูดจาไม่รู้เรื่อง เนื้อความก็ไม่ปะติดปะต่อ ประสาทหลอน หูแว่ว ได้ยินเสียงคนพูดทั้งที่ไม่มี เห็นภาพหลอน มองเห็นวิญญาณ มีพฤติกรรมผิดปกติ หัวเราะสลับร้องไห้ ทำท่าทางแปลกๆ หรือทำร้ายคนอื่น กลุ่ม 2 ขาดหรือน้อยกว่าคนทั่วไป คือ ซึม เก็บตัว ไม่อยากเจอใคร ไม่ดูแลตัวเอง ไม่แคร์เครื่องแต่งกาย สีหน้าเฉยเมย เฉยชา ไม่ยินดียินร้าย นอนไม่หลับ ผลการเรียนหรือการทำงานตกต่ำ อาการเหล่านี้อาจเกิดขึ้นเฉียบพลัน หรือค่อยเป็นค่อยไปก็ได้ โดยเริ่มอย่างช้าๆ อาจมีอาการสับสน รู้สึกแปลกๆ ไม่อยู่ในความเป็นจริง และเป็นมากขึ้นจนคนรอบตัวรู้สึกว่าเปลี่ยนไป การปรึกษาแพทย์เพื่อรับการรักษาแต่เนิ่นๆ ช่วยให้ได้ผลดีกว่าปล่อยทิ้งไว้จนเจ็บป่วยเรื้อรังนะ